ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงนะครับที่ราคาล้านหกเกือบล้านเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะ ซื้อแค่มือสองนี่ก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับได้รถเหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับ ตรงนี้อ่าเดิมสวยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่สะดวกมา เราบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ท่านผู้ชมจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว ไม่สะดวกมารับรถเราบริการจัดส่งถึงที่นะครับ คิดจะออกรถคิดถึง Art Big Car นะครับ รถสวยมันจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกันนะครับ Art Big Car นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด วันนี้นะครับ รถที่อยู่ด้านข้างของผมนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นท็อปสุดแล้วของ TOYOTA FORTUNER นะครับ คันนี้นะครับเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ หรือว่าโฉม Legender นั่นเองนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสองพันยี่สิบสอง ครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เป็น Black Top นะครับ Black Top เลยนะครับท่านผู้ชมนะหลังคาดำเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆของรถคันนี้กันดีกว่านะว่ารถคันนี้มันมีอะไรโดดเด่นบ้าง มันจะแตกต่างกับโฉมเก่าอย่างไรท่านผู้ชมนะ นี่ครับไฟใหญ่หน้าเนี่ยจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มี daytime running มาให้นะครับท่านผู้ชมนะ คิ้วเนี่ยคิ้วตรงคาดไฟใหญ่หน้าเนี่ยจะเป็นโฉมเก่าจะเป็นโครเมียมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นโฉม Legender นะครับ คิ้วตรงเนี้ยจะเป็น black gloss หรือว่าสีดำแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็น black gloss ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะ black gloss ทั้งหมดเลย ไฟตัดหมอกสังเกตเห็นไหมครับโฉมเก่าจะเป็นไฮโดรเจนนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ด้านหน้าของเขาก็มี park sensor มาให้นะครับท่านผู้ชมนะ มีกล้องหน้ามาให้นะครับนะอ่านี่กล้องหน้ามาให้มีรอบคันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูด้านข้างกันนะ ด้านข้างเนี่ยโฉมเก่าจะเป็นล้อแม็กแค่ขอบ สิบแปด นะ นี่โฉมปัจจุบันและเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ จะมาด้วยขนาดยาง สองหกห้า ครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับท่านผู้ชมนะ ดอกยางนี่เหลือๆลึกนะครับ ใช้ได้ยาวนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้อ่ะฮะ ด้านข้างก็มีบันไดข้างมาให้เหมือนกันนะครับ บันไดข้างมีมาให้ราวหลังคามีมาให้นะครับ หลังคาเป็นหลังคาดำนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เป็นตัว Legender นะครับ ชุดแต่งของเขานะพวกฝาครอบกระจกมองข้างนะก็จะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับท่านผู้ชมนะ คิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นคิ้ว รีดน้ำตัวนอกเป็นโครเมียมมาให้รอบคันนะครับคิ้วกันสาดมาให้รอบคันนะครับท่านผู้ชมนะ ผมเปิดแผงประตูมาผมก็เห็นอ่ะแผงประตูเนี่ยเป็น two-tone อยู่แล้วนะครับนะสีดำกับสีแดงนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงด้วยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ โครงสร้างของรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสองพันยี่สิบสอง เนี่ย ไม่ต้องพูดเยอะครับท่านผู้ชมนะรถแม่งสวยจริงนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เห็นไหม รถแม่งเดิมๆเลยนะครับรถปีสองปีไม่มีใครเอาไปชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่ออะไรมาขายแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะรถคันนี้เอาง่ายว่ารถคันนี้นะครับ warranty นะครับหรือว่าการรับประกันต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบนี่อ่ะ อ่ะสวยๆนะครับเห็นไหมพร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงนะครับที่ราคาล้านหกเกือบล้านเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะ ซื้อแค่มือสองนี่ก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับได้รถเบือนป้ายแดงแน่นอนนะครับตรงนี้อ่าฮะป้ายแดงที่คุณขี่อ่ะผมก็ขายมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะดิสเบรกสี่ล้อแน่นอนนะครับก็เป็นตัวท็อปนะครับ ล้อมงล้อแม็กสวยนะครับท่านผู้ชมนะล้อแม็กสวยไม่มีรอยขีดไม่มีรอยเบียด คัสซีก็สวยนะครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายว่ารถคันนี้ไม่เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับท่านผู้ชมนะด้านท้ายนี่โอ้โหสปอร์ตมากดูแบบว่า ดุดันอ่ะอานะสปอยเลอร์นะฮะใหญ่ๆนะพร้อมไฟเบรกรูที่สามนะครับคิ้วต่างๆลิ้นน้ำนะครับเห็นไหมตัวนอกโครเมียมการปัดน้ำฝนนะครับดุดันไปพร้อมกับคิ้วคาด ฝาท้ายนะครับที่เป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหดุดันเลยแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี นะครับจะเป็น แอล อี ดี ลมควันเลยครับ ชิ้นที่หนึ่งติดกับฝาท้ายครับชิ้นที่สองติดกับตัวถังนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ แล้วก็โลโก้ต่างๆครับ Legender Sigma โฟร์ นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้มันเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับมันจะไม่มีโลโก้ สองจุดสี่ บอกนะครับถ้าเป็นตัว สองจุดแปด นะครับจะมี สองจุดแปด บอกนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับแล้วก็ park sensor ด้านท้ายก็มีให้ทั้งหมด ห้า จุดนะครับ park sensor ด้านท้ายมี ห้า จุดนะครับไฟทับทิมนะซ้ายขวามีมาให้ครับสปอร์ตสปอร์ตนะครับแล้วก็ฝาครอบนี่ครับฝาครอบใต้กันชนครับสีดำมาพร้อมกับชุดแต่งของ Legender เนี่ยสวยๆนะครับอ่ะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับกล้องมองหลัง standard เลยนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ เปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูโครงสร้างเลยนะครับนะเห็นไหม โครงสร้างรถคันนี้ผมกล้าการันตีว่ารถมันเป็นรถเดิมๆนะหัวน็อตเนี่ยมันไม่มีขยับนะครับเห็นไหมสวยๆเลยครับกริบเลยนะครับท่านผู้ชมนะกริบกริบเลยตรงนี้ ภายในด้านหลังเลยเห็นไหมท่านผู้ชมนะมันมีพื้นที่ใช้สอยพอสมควรนะแต่ถ้าเกิดผมพับเบาะไปเงี้ย พับเบาะไปเงี้ยครับท่านผู้ชมนะมันก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นเยอะนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะเยอะแล้วนี่ครับผมจะพับสองอันเห็นไหม มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ อ่าฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตเอาเบาะลงนะครับ แถวที่สามลงนะครับ เพื่อที่จะทำรีวิวตอนที่ผมเข้ามานั่งห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ การเอาเบาะลงการเอาเบาะขึ้นนะครับ ง่ายๆครับท่านผู้ชมนะ แค่ดึงสลักตรงนี้ครับ ก็ดึงแขวนให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้อ่ะ ไปดูด้านขวากันนะครับ ด้านขวาเนี่ยก็เหมือนกับด้านซ้ายนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับล้อแม็กสวยนะครับ ไม่มีรอยเบียดนะครับ ยางสวยนะครับ ใช้ได้ยาวนะครับคัสซีสวยนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ตรงนี้ บันไดข้างมีนะครับอ่ะนี่อ่ะ เปิดแผงประตูไปแล้วเหมือนกันนะครับ เหมือนกันแผงประตูนี้กริปนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนะไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับ โครงสร้างของเขาก็นะสวยนะครับท่านผู้ชม ผมกล้าการันตีนะครับ ตรงนี้ออกรถกับผมไปนะครับ มีการรับประกันหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีกนะครับ ตรงนี้ หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลนะครับนะตรงนี้นะครับ ครับนะ สวยๆนะครับท่านผู้ชมนะ ออกรถคันนี้ไปเหมือนกับท่านผู้ชม ออกป้ายแดงนั่นเองนะครับนะ ประหยัดไปต้องสามสี่แสนนะครับท่านผู้ชม สวยๆเลยนะนี่ อ่ะไงล่ะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ รอบคันแล้วนะครับ เกือบทุกซอกทุกมุมแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปดูใต้ฝาโปรงหน้านะครับ ว่าเฮ้ยผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วเนี่ย ผมจะให้ท่านผู้ชมสังเกตอะไรบ้าง ไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เดิมสวยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้อ่ะคานรับไฟใหญ่หน้าต่างๆเนี่ยเป็นคานเดิมๆนะคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายเนี่ยครับมี L นะครับเห็นไหมคานหน้าเป็นคานเดิมนะครับ เห็นไหมสวยๆเลย คานรับไฟใหญ่หน้าขวามี R นะครับ หัวนงหัวน็อตสวยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะฮะเห็นไหมแล้วก็ฝาโปรงหน้าเดิมนะครับ เห็นไหมมีโลโก้โตโยต้าบอกอยู่นะบอกเลยว่ารถคันนี้สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะชิ้นส่วนอะไหล่นี่ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมนะครับท่อแคทยังเป็นท่อแคทเดิมนะครับ ยังไม่มีการทะลวงแคทไปขายนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ ชิ้นส่วนก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมนะครับ มี mark ต่างๆจากโรงงานมานะครับ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่เดิมนะครับท่านผู้ชมนะ แผ่นเพจก็เป็นแผ่นเพจเดิมนะครับ ไม่มีการต่อแผ่นเพจใหม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูใต้ฝากระโปรงหน้าแล้วนะครับ ว่ารถมันสวยจริงนะครับ ผมมีพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปดูภายในห้องโดยสารนะครับว่าเฮ้ยไอตัว Legender ตัวท็อปตัวเนี้ยมันมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไร มันจะแตกต่างว่าโฉมก่อนๆไหมไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเปิดมาเห็นภายในห้องโดยสารของ Legender นี้แล้วนะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ two-tone นะครับสีดำกับสีแดง เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ระบบ Safety เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า โอ้โห ท่านผู้ชม บอกเลยว่าโตโยต้าที่เขาออกแบบมาห่วงเรื่องอ่าระบบความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ สตาร์ทรถแล้วอ่ะ ผมให้ท่านผู้ชมฟังเสียงรถก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้มันเป็นรถเดิมๆจริงนะครับ นี่ครับเป็นรถเดิมๆนะครับ เครื่อง สองพันสี่ร้อยซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ ตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างนะครับพวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ ตรงพวงมาลัยก็มี multifunction นะครับ traction control นะครับ adaptive cruise control นะครับ paddle shift นะครับ ตรงนี้มีมาครบนะครับ ตรงนี้นะการปัดน้ำฝนนะครับ เป็น manual นะครับ ไฟใหญ่หน้าเป็นออโต้แล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะรถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จุดสองพันยี่สิบสอง ใช้งานมาแล้ว แปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับมาตรงนี้แล้วรถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันครับอ่าเครื่องเล่นเนี่ยเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ หน้าจอทัชสกรีนสามารถรองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้นะครับ แล้วก็ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับท่านผู้ชมนะมี Google Map ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าคันนี้ครบครันเลยนะครับ ระบบสัมผัสนะครับ ครบๆนะครับเห็นไหมบลูทูธวิทยุนะครับ ตรงนี้มีครบเลยนะครับท่านผู้ชม ระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมนะแอร์ออโต้เลยตรงนี้ พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ wireless charging มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ นวัตกรรมเก่าๆนะที่จะใช้สายชาร์จนะครับ ตัวนี้เราใช้โทรศัพท์วางมาเลยครับ wireless charging ก็จะทำงานชาร์จโทรศัพท์ให้เรานะครับ ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบ power outlet นะครับเห็นไหมตรงนี้ตัวนี้ก็เป็นโหมดลงที่ลาดชันนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดขับสี่นะครับ ตรงนี้โหมดขับสี่อ่าฮะนี่อืม สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักรับแขนนะครับ ช่องวางแก้วมีมาให้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็นี่ที่วางแก้วมีมาให้ด้วยโอ้โหครบครบเลยนะครับ นี่ครบๆเลยนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ที่วางแก้วตรงคอนโซลมีมาให้อยู่แล้วนะครับนี่มาอ่ะ ตรงนี้ก็เป็น cool box นะครับ cool box มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บเอกสารต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็อ่ะ ผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูสำเนารถก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับอ่ะเลขตัวรถนะครับเป็น เอ็ม อาร์ ศูนย์ บี บี สาม เอฟ เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ สามศูนย์สี่สามเจ็ดสอง นะครับ เลขเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วเป็น สอง จี ดี แล้วนะครับ สี่แปดเจ็ดเจ็ดสองแปดเจ็ด นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ สองพันสี่ร้อยซีซี นะครับ ตัวนี้รถลำดับที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ คันนี้อ่าไป เป็นไงล่ะ ห้องโดยสารแถวที่หนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าออปชั่นเต็มนะครับออปชั่นเต็มเลย ครบครบไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่สอง ห้องที่สามกันดีกว่าอ่าครับห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยเหมือนกับห้องโดยสารแถวหนึ่งคือเบาะเป็นเบาะ two-tone นะครับดำแดงนะครับ เบาะนี้นะครับมันสามารถสไลด์เข้าสไลด์ออกได้นะครับท่านผู้ชมนะเนี่ยเราเข้ามาเลยไป เข้ามานั่งแล้วตรงนี้นะครับ เข้ามานั่งนะครับ ตรงนี้ครับไปในห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ย มันก็มีพนักทับแขนมาให้นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วต่างๆมีมาให้นะครับ ตรงนี้มาแล้วก็ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้นะครับ ตรงนี้อ่ะ เห็นไหม ครบๆนะครับ แล้วก็ซองเก็บเอกสารด้านหลังเบาะนะครับ ที่แขวนของมีมาให้นะครับ แล้วอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็มีนะครับ แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าฮะแล้วด้านหลังนี่ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้อีกสองช่องนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นโฉมเก่านะครับ จะเป็นช่องเสียบ power outlet นะครับ แต่ตรงนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เพดานเนี่ยอ่า ตรงเพดานนี่ก็จะตรงนี้ก็เป็นอ่า control air นะครับตู้ที่สองนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นไฟอ่านแผนที่หรือไฟเพดานนะครับ ตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้เห็นไหมห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยไม่น่าห่วงนะครับ น่าห่วงคือห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ การขึ้นลงขึ้นลงอย่างไรนะครับ เข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวผมสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่า เอ้ยกลัวหัวเข่าจะชนเบาะนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เบาะมันเลื่อนได้นะครับท่านผู้ชมมันเลื่อนได้นะ แต่เราจะสาธิตการขึ้นก่อนนะครับเครื่องนี้เราก็ง้างเบาะนะมันก็จะเด้งมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เหยียบบันไดข้างนะครับ ก้าวเข้ามา ก้าวเข้ามาเลยตรงนี้นะครับ นี่ครับอ่า ก้าวเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะปึ๊บอ่า หลังตรงเห็นไหมหลังตรงนี่ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ เบาะมันปรับได้นะครับ ปรับเอนได้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ปรับเอนได้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ headroom ผมเหลือนะครับ legroom ผมเหลือนะครับอ่าง่ายๆครับนะ ขึ้นง่ายลงง่ายนะเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะครับท่านผู้ชมนะตอบโจทย์เพราะอะไรมีแอร์ด้วยครับตรงนี้ครับไม่ร้อนนะครับ มีพนักพักแขนด้วยไม่ร้อนนะครับ ก่อนจะปิดคลิปหรือว่าก่อนที่จะจบนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะ ไปดูช่วงล่างอ่าผมเอารถคันนี้ขึ้นลิฟต์ให้ท่านผู้ชมดูช่วงล่าง แล้วก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไป test drive นะครับไปโดดคอสะพาน ไปดูการใช้โหมดขับสี่ไปดูการใช้โหมด Paddle Shift นะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมป่ะไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะครับ ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปโดดคอสะพาน เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างของ Legender คันนี้ก่อนนะครับ ว่าช่วงล่างของเขามันจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ อ่านะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมช่วงล่างของเขาจะเป็นกระบอกโช้คนะครับ คู่หลังเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม มาพร้อมกับสปริงสีแดงนะครับ หรือสปริงของ ที อาร์ ดี นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีล้าแน่นอนนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับชุดเหล็กกันโคลงนะครับ ชุดเหล็กกันโคลงแล้วก็ลูกหมาก กันโคลงด้านหลังนี่เห็นไหมอ่ะฮะตรงนี้เหล็กกันโคลงเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเหล็กกันโคลงนะครับ เอาไว้กันโคลนเคงด้านหลังนะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นช่วงล่าง standard นะครับท่านผู้ชม มาดูช่วงล่างด้านหน้ากัน ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูพวกบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่าง ลูกหมากต่างๆนะครับเห็นไหมว่ามันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะไม่ฉีกไม่ขาด ยางหุ้มเพลาขับต่างๆเนี่ยยังอยู่สภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดโช้คก็เป็นโช้ค ที อาร์ ดี เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมสปริงแดงนะครับท่านผู้ชมนะซ้ายขวาเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับอ่านะถ้าเกิด รถหรือว่าช่วงล่างที่มันอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งานเนี่ยช่วงล่างพวกบูชต่างๆลูกหมากต่างๆเนี่ยมันจะฉีกมันจะขาดจระบีมันจะปิ้นออกมานะครับท่านผู้ชมนะพอขับขับไปนานๆแล้วช่วงล่างก็จะมีเสียงดังนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่ารถคันนี้สมบูรณ์ทุกจุดนะครับช่วงล่างนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวเราไปโดดคอสะพานกันดีกว่านะว่าผมโดดคอสะพานแล้วมันจะดึงซ้ายดึงขวาไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับ ไปดูนะครับสมรรถนะช่วงล่างครับว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับทดลองการใช้ paddle shift นะครับตรงนี้นะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วส่วนมากลูกค้าก็จะหา สองจุดสี่ ขับสี่นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ บอกเลยว่าอัตราเร่งดีมากเลยครับท่านผู้ชมนี่อันนี้ผมปล่อยมือนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะมาโดดคอสะพานกันเลย นี่ครับ ผมโดดคอสะพานแล้วนะครับนะโดดลงมาแล้วไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนแล้วมาดูการใช้ paddle shift กันนะครับ paddle shift ก็จะมีบวกมีลบนะครับบวกก็เพิ่มเกียร์นะครับท่านผู้ชมนะ ลบนี่ก็ลดนะครับหรือว่า change เกียร์ลงมานะครับผมว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับนี่มา ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็โหมดขับสี่นี้ก็ไม่ต้อง จอดรถเข้าเกียร์นะครับผมปรับสวิตช์เลย ปึ๊บโหมดขับสี่นะครับจะไปกระพริบอยู่หน้าจอนะครับมันจะกระพริบนี่คือว่าอ่ะโหมดขับสี่กำลังจะเริ่มทำงานนะครับพอมันหยุดกระพริบเมื่อไหร่อ่ะ โหมดขับสี่ทำงานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าโหมดขับสี่ทำงานปกติแล้วอ่าตรงนี้ครับพอเราเลิกใช้ครับ เลิกใช้โหมดขับสี่เราก็ไม่ต้องจอดรถนะครับแล้วก็บิดมาที่โหมดตรงโหมดขับสองเหมือนเดิมครับ มันก็จะหายไปนะครับท่านผู้ชมนะแสดงว่า รถคันนี้เอาง่ายที่ผมสาธิตให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยทั้ง paddle shift นะครับทั้งการใช้โหมดขับสี่ต่างๆหรือว่าช่วงลงช่วงล่างเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสมบูรณ์ทุกจุดนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะเราไปฟังราคากันดีกว่านะว่าวันนี้ผมจะเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ Legender นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด จุดสองพันยี่สิบสอง มาขายเท่าไหร่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะว่ารถคันนี้มันสมบูรณ์จริงๆนะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายพูดเยอะไปเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะงงนะครับอ่ะวันนี้ผมมาขายในราคาหนึ่งล้านสองแสนนะครับหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับย้ำว่าหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นใครที่สนใจออกรถคันนี้นะครับกดเบอร์ผมเลยศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดนะครับหรือช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นหนักๆเลยนะครับนะใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่สะดวกมาเราบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ท่านผู้ชมจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถเราบริการจัดส่งถึงที่นะครับคิดออกรถคิดถึง Art Big Car นะครับก่อนจบคลิปนี้ผมฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถไหนนำเสนออีกวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.